ครับ กราบสวัสดีกันเนาะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง สายๆเนาะครับ แดดก็ค่อนข้างจะแรงเนาะครับ เดี๋ยว ก็อยู่ในสวนเช่นเคยเนาะครับ แดดค่อนข้างที่จะร้อนเนาะครับมื้อนี้ก็ จะพา เพื่อนๆเนาะครับ พี่น้องไป หาเก็บแตงโมเนาะครับ ที่เราปลูกไว้ปลูกแบบ ทิมๆเนาะครับปลูกแบบให้เทวดาดูแลเนาะครับ ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมากเนาะครับลูกก็ค่อนข้างที่จะ ก็บ่โตเท่าที่ควรเนาะครับ ก็ปลูกไว้บ่เยอะครับแค่ซองเดียวเนาะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาซองหนึ่งเนาะครับปลูกไว้เพื่อกินเนาะครับเดี๋ยว เบิ่งแล้วก็น่าจะพอเก็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันครับ ครับ นี่จะเป็น พื้นที่นะครับ สวนมะเขือของเฮาเนาะครับ ครับเขาก็จะปลูก พืชหลายชนิดไว้นำกันเนาะครับ นี่เขาก็ปลูก แตงโมเนาะครับไว้กินเนาะครับ ก็ปลูกบ่เยอะนะครับปลูกแค่ไว้ถ้ากินนะครับนี่ครับ แตงโมนะครับเป็นแตงโมพันธุ์แรปเตอร์นะครับ ก็จะได้ที่แล้วครับลูกก็จะอาจจะบ่ โตเท่าที่ควรเนาะครับเพราะว่าเขาใส่แบบอินทรีย์นะครับบ่ใส่ สารเคมีเนาะครับ ก็ ใส่ แต่ปุ๋ยคอกเนาะครับปุ๋ยขี้งัวเนาะครับ ก็จะ ลูกนี้ก็ยังบ่ทันพอเก็บเนาะครับ ก็ไปติดตามนำกันเนาะครับ มาเบิ่งลักษณะกันเนาะครับว่าลูกที่ พอเก็บพอกินแล้วจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแตงโมพันธุ์แรปเตอร์เนาะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะเป็น ถ้วยโฟมเนาะครับเป็นถ้วยโฟม เขาจะร่องไว้เพื่อ ป้องกันเสียนดินเนาะครับเพื่อให้ผิวเขาสวยเนาะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะครับจะบ่ให้เขาอยู่ติดกับ พื้นดินเนาะครับ นี่ครับ ผิวเขาก็จะสวยเนาะครับบ่มีเสียนดินมาเจาะเนาะครับนี่ครับ ลูกนี้ก็น่าจะพอเก็บแล้วเนาะครับ สังเกตได้จาก นี่ครับ จะเป็นมือเนาะครับที่เรียกว่ามือของเขาจะเป็น มือที่เขาใส่ยึดนะครับ ใส่ยึดตามเครือของเขานี่ครับ ครับเบิ่งไกลๆนะครับจะเหี่ยวเนาะครับ แตงโมทำมือเหี่ยวแล้ว แสดงว่าลูกเขาจะสุกแล้วเนาะครับสุกได้ที่แล้วเนาะครับ นี่ครับ ลูกนี้ก็ กำลังพอกินเนาะครับสามารถเก็บไปกินได้เลยเนาะครับ นี่ครับถ้วยโฟมเฮานี่สามารถ เก็บไว้ใช้ได้อีกหลายปีนะครับหลายครั้งนะครับ เพื่อว่าเป็นมลภาวะเนาะครับ ร่องไว้ลูก ร่องลูกไว้ผิวเขาจะสวยเนาะครับ เขาก็เจาะ ตรงกลางนะครับเพื่อให้เขาระบายน้ำได้เนาะครับอันนี้ก็จะขาดไปแล้วเนาะครับ ก็จะได้เอาทิ้งนะครับ เพราะว่าใส่มา 2 ปีแล้วนะครับ ถ้วยโฟมตัวนี้นี่ครับ มือเหี่ยวแล้ว ได้ที่แล้วนะครับ สุกจะหวาน พันธุ์นี้เปลือกจะบางนะครับ เป็นพันธุ์แรปเตอร์ของสวนแดงเนาะครับ ซื้อมาซองละ 25 บาทเนาะครับ ปลูกใส่แต่ขี้งัวเนาะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะครับ นี่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ยังบ่พอเก็บเนาะครับ เป็นแตงโมที่ตัดยอดเนาะครับ แตงโมตัดยอดเนาะครับ ครับ ลูกค่อนข้างจะสวยนะครับ เพราะว่าลูกนี้ก็จะพอเก็บแล้วเนาะครับ ครับ มือของเขาเหี่ยวแล้วนะครับ นี่ก็จะได้เก็บไปกินวันนี้เนาะครับ เก็บไปให้น้องน้ำหวานกินเนาะครับ เขาอยากกินหยังเขาก็ปลูกเนาะครับ บ่ได้ซื้อเนาะครับ ครับ พอได้กินครับ บ่ต้องซื้อไผเนาะครับ ปลูกไว้แบบอินทรีย์นะครับ แบบรดแต่น้ำเนาะครับ ปุ๋ยเคมีก็บ่ใส่นะครับ ใส่แต่ขี้งัวนะครับ ลูกอาจจะบ่ใหญ่บ่โตมากนักเนาะครับ แต่ก็พอได้กินเนาะครับ อัปเดตให้กันเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าทั้งสวนนี่ค่อนข้างจะปลูกหลายชนิดเนาะครับ ครับ ก็มีเก็บไปกินบ้างแล้วนะครับ นี่หลุดจากที่ร่องนะครับ ลูกนี้ก็พอเก็บแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะครับ ให้เบิ่งพืชเนาะครับ ที่เฮาปลูกในสวนเฮาเนาะครับ เป็นพืชอายุสั้นปลูกไว้กินเนาะครับ บ่ต้องปลูกหลายครับ เพราะว่าถ้าปลูกหลายเฮาก็อาจจะเจอปัญหาเนาะครับ เจอโรคเจอแมลงเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเนาะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็แดดฮ้อนครับ ขอสวัสดีครับ